เออ พอดีว่าพ่อของฉันได้ติดต่อมาว่าให้เราไปกินข้าวที่บ้านน่ะ นายสะดวกไปหรือเปล่า
อ๋อ อย่างนั้นนี่เอง อา ได้สิ แล้วไปตอนเช้าใช่ไหมล่ะ
โอเค ถ้าหากไม่มีปัญหางั้นเดี๋ยวเตรียมตัวเลยก็ได้
โอเค งั้นก่อนที่จะเช้า ฉันอยากเล่นอะไรนิดหน่อยก็พอจะได้ใช่ไหมล่ะ
จะบ้าเหรอ ตอนนี้มันไม่ใช่เวลา เดี๋ยวกลับมาก่อนก็ได้น่า
เอาล่ะเอาล่ะไหนๆน้องเขยสุดที่รักก็มากินข้าวร่วมโต๊ะกันแล้วน่ะ พ่อครับ ผมว่าเราควรที่จะทำความรู้จักน้องเขยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ พ่อเห็นด้วย งั้นขอพูดตามตรงเลยก็แล้วกัน ฉันพอที่จะได้ยินข่าวลือมาบ้างว่านายอากิระเกาะลูกสาวของฉันกินอย่างนั้นน่ะ
พ่อ ข่าวลือนั่นมัน
พ่อก่อซาโยะ ขอพูดตามตรงเลยนะครับ ข่าวลือนั้นผมเองก็ได้ยินบ่อยเหมือนกัน ถ้าหากผมเป็นคนที่เกาะเมียกินจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณซาโยะนะครับที่ยอมเลี้ยงดูผม เฮ้ย นายยอมรับกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ้าว ทำไมล่ะ ก็พูดกันตั้งขนาดนั้นจะให้ปฏิเสธได้ยังไง ฟังให้ดีนะ อากิระ ข่าวลือพวกนั้นฉันไม่ได้สนใจหรอก ฉันแค่อยากรู้ว่านายสามารถปกป้องลูกสาวของฉันได้แค่ไหน ซาโยะเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและแข็งแกร่งมาก แต่ไม่ว่าเธอจะแข็งแกร่งขนาดไหน ผมจะเป็นคนคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอครับ ดีคำพูดมันพิสูจน์ไม่ได้ ฉันอยากเห็นการกระทำมากกว่า ดังนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราไปที่สนามยิงปืน ฉันอยากขอทดสอบนายสักเล็กน้อย แน่นอนครับพ่อตา
ให้ตายสิ ทำไมอากิระนายต้องเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเลย
ฉันอยากรู้ว่านายมีทักษะอะไรบ้าง งั้นมาเริ่มทดสอบกันเลยดีไหมล่ะ ฮึพ่อครับ คนเกาะเมียกินแบบนี้มันยิงปืนไม่เป็นอยู่แล้วนะพ่อ จะทดสอบทำไม โห นานมากแล้วนะครับเนี่ยที่ผมไม่ได้จับปืนน่ะ เอาล่ะ ลองดูสิ เป้ายิงมันอยู่ที่ระยะ ห้าสิบ เมตร ขนาดว่าเป็นมืออาชีพยังต้องใช้สมาธิก่อนที่จะเล็งยิง เป้าเหล่านี้มันแพงมากไหมครับ คำถามนั้นไม่น่าสนใจมั้ง <laughs> เฮ้ๆงั้นก็ไม่มีอะไรต้องสงสัยแล้วล่ะฮะ เริ่มเลยแล้วกัน เฮ้ย นี่มัน อุ๊ย เผลอไปหน่อยนะฮะ อย่างว่าแหละนะ ผมน่าจะเล็งก่อนยิง ไม่งั้นผมอาจยิงได้ดีมากกว่านี้ด้วยซ้ำ การเคลื่อนไหวของเขาไม่ใช่มือใหม่แน่ๆ ดูยังไงยังไงก็เป็นมือโปร ดูเหมือนว่าอากิระจะมีอะไรน่าสนใจแน่ๆที่ซาโยะรู้แต่ไม่บอกใคร นานๆทีจะได้ยิงปืน ถือว่าเป็นการย้อนวัยเลย
เอาแบบนี้อีกแล้วนะ ทำไมต้องทำแบบนี้อยู่เรื่อยเลยเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ดูผิวเผินเหมือนจะไม่มีอะไร แต่จากฝีมือในการยิงปืน แน่นอนว่าเขาจะต้องเก็บความลับไว้ และไม่บอกใคร ซาโยะเลือกเพราะอะไรกันแน่ เริ่มอยากรู้แล้วสิ ไอ้บ้าดิ เจ้าอากิระ แกน่ะแค่โชคดีเท่านั้นแหละ มันแค่เรื่องบังเอิญ ว่าแต่ผมผ่านด่านทดสอบแล้วใช่ไหมล่ะ
นายน่ะเงียบไปเลย ชอบเล่นแบบนี้อยู่เรื่อย